ถ้าขึ้นชื่อว่าอาชีพ วิทยาลัยการอาชีพละงูเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดครับผม สวัสดีครับ ผมนายอาลีเพชรนะจบชั้น ปวชสาม สาขาช่างไฟฟ้ากำลัง วิทยาลัยการอาชีพละงูปี สิบเจ็ด ครับ ก็เริ่มสนใจวงการช่างเนี่ยก็ประมาณม.ปลายนะครับผมตอนนั้นประมาณปี สี่ห้า นะครับผมเนี่ยเป็นนักเรียนนักศึกษา สาขาช่างไฟฟ้าเนี่ยเป็นรุ่นที่สองของวิทยาลัยนะครับผมเนี่ยเกิดทันในยุคของ ที่บ้านเนี่ยยังใช้ตะเกียงนะครับแล้วก็ จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการอยากเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนผ่านในยุคยุคนั้นนะครับผมได้เห็นหลอดไส้นะครับหลอดไฟหลอดไส้ที่มันมันเรืองแสงออกมาเป็นแสงสว่างนะครับได้เห็นมอเตอร์ของพัดลมเนี่ยครับผมมันมันหมุนด้วยกำลังของไฟฟ้านะครับรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งบอกตัวเองว่าอยากทำเป็นบ้างชอบแบบนี้อยากเป็นช่างซ่อมอยากเจ๋งบ้างนะครับผมก็พยายามเรียนรู้เรื่อยมานะครับแล้วก็ศึกษาหาความรู้จนจนค้นพบตัวเองในแบบที่เราเราเราเป็นเราอยากจะเป็นนะครับผม ตอนนั้นเนี่ยวิทยาลัยก็มาเปิดพอดีนะครับจึงไม่รีโดที่จะไปต่อม.ปลายเข้าปวชหนึ่งที่ที่นี่เลยนะครับเข้าไปศึกษาหาความรู้ได้เรียนรู้นะครับผมได้ทดลองจากของจริงนะครับผมได้รู้ลึกขึ้นไปอีกนะครับจากเดิมๆที่เรามีความรู้พื้นฐานจากการเริ่มต้นอยู่แล้วเนี่ยก็ได้รู้ลึกขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับกับการทำงานของระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับทำให้เราเนี่ยมีประสบการณ์ที่ดีแล้วก็เอาไปใช้ได้จริงครับผมที่นี่เนี่ยเขาให้เราได้มากกว่าความรู้นะครับไม่ผิดหวังที่เรียนที่นี่นะครับจบมาก็มีงานทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเป็นนายจ้างหรือว่าจะเป็นนายตัวเองนะครับก็สามารถเลือกได้ที่นี่ได้เลยครับผม ถ้าพูดเรื่องอาชีพนะครับวิทยาลัยการอาชีพละงูนะครับเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดเลยครับผม